รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่
สนับสนุนโดยไซส์มินิแต่อร่อยไม่มินิไส้กรอก ซี พี มินิค็อกเทลจัดเลย สวัสดีครับผมกิตสรกิจนภาสุภการนะครับทุกคนไม่ต้องสงสัยครับว่าเอ๊ะทำไมพิธีกรคนนี้หน้าตาไม่คุ้นเลย ถูกต้องครับเพราะว่าเทปนี้นะครับเป็นเทปแรกของการเปิดประเดิมพิธีกรคนใหม่รายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox รายการที่พร้อมมอบโอกาสดีๆให้กับทุกคนขอเพียงคุณเขียนมาหาเราเพราะทุกข้อความมีความหมายเสมอครับยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับติชมกันเข้ามาได้แต่ที่ไม่ใหม่เลยนะครับนั่นก็คือรายการของเรานั่นเองเพราะรายการของเรานะครับเดินทางเข้าสู่ปีที่แปดแล้วเดินทางมาทั่วทั้งประเทศเพื่อมอบกำลังใจดีๆให้กับนักสู้ชีวิตที่มีอาชีพสุจริตยังไงนะครับในปีนี้เรายังคงมุ่งมั่นที่จะเป็นกำลังใจดีๆให้กันและกันเสมอครับเช่นเดียวกับครอบครัวต้นเรื่องของเราในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวของคุณพ่อและคุณแม่ที่ยอมลาออกจากงานประจำที่ทั้งสองคนนะครับมีเงินเดือนรวมกันถึง ห้าหมื่น กว่าบาทเลยเพื่อออกมาดูแลลูกที่พิการติดเตียงหนึ่งคนและอีกหนึ่งคนนะครับเป็นผู้ที่มีพัฒนาการช้าเพื่อหวังให้ลูกๆนะครับช่วยเหลือตัวเองได้ในอนาคตที่พ่อกับแม่ไม่อยู่แล้วทั้งคู่นะครับเลยมองหาอาชีพค้าขายและลองคิดค้นสูตรบะหมี่เป็นของตัวเองขายส่งตามหมู่บ้านบ้างออกขายตามตลาดนัดโรงงานในนิคมบ้างเงินที่ได้มาในแต่ละเดือนนะครับก็จะหมดไปกับค่าผ่อนบ้านซื้อของใช้ทุกอย่างของลูกโดยที่ทั้งสองคนนะครับไม่เหลือเงินเก็บเลยทั้งคู่นะครับยอมเหนื่อยมากกว่าเดิมเพื่อหวังให้ลูกอยู่กับพ่อแม่ให้ได้นานที่สุดครับและในวันนี้นะครับมาติดตามเรื่องราวของครอบครัวพลาจินครอบครัวนักสู้ครอบครัวนี้ได้ในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับ เก้า สวัสดีครับ อ่ะ สวัสดีครับอันนี้คุณแม่นุชใช่ไหมครับ
สวัสดีค่ะ
ผมกิตนะครับจากรายการขอเพียงแค่เขียนมานะครับอันนี้ที่เรามีนัดกันไว้โหบ้านคุณแม่สวยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ยังผ่อนอยู่เลยค่ะ ซื้อมาก่อนที่จะมาทำร้านบะหมี่ตอนนั้นคุณพ่อกับคุณแม่ยังทำงานบริษัทด้วยกันทั้งคู่
อืม อันนี้ผ่อนมาประมาณกี่ปีแล้วครับ
แปด ปีค่ะ
แปลว่ายังผ่อนกันอีกยาวถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตเข้าไปในตัวบ้านได้ไหมครับ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
โอเคได้
ยินดีค่ะ เชิญค่ะ
ขออนุญาตนะครับอึ๊บ โอ้ อันนี้คุณพ่อกับน้องๆอยู่ไหมครับ
อยู่ค่ะ พอดีเมื่อกี้ไปส่งของมาค่ะ ก็เลยกลับมาต้องมาทำเส้นต่อเพื่อที่จะนำไปขายวันพรุ่งนี้
อ๋อ โอเคดีเลยเพราะว่าผมเนี่ยกำลังหิวเลยถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตเข้าไปดูวิธีการทำได้ไหมครับ
อ่าได้เลยค่ะ ได้ค่ะยินดีค่ะ
ได้ถ้าอย่างนั้นรบกวนคุณแม่นำผมเข้าไปเลยนะครับ
ได้ค่ะ ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บอันนี้คุณพ่อคุณพ่อชื่ออะไรครับ
พ่อหนึ่งครับ
โอเค คุณพ่อหนึ่ง เมื่อกี้ผมได้เจอกับคุณแม่นุชแล้วแต่ตอนนี้คุณแม่นุชไปไหนแล้วครับ
ก็พอดีน้องเขาปวดท้องเข้าห้องน้ำก็เลยไปดูลูก
เมื่อกี้คุณพ่อกับน้องๆเนี่ยไปส่งบะหมี่กันมาถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีออเดอร์อย่างนี้บ่อยไหมครับ
เกือบทุกอาทิตย์ครับ ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆครับ
ปกติเวลาขายนี่ขายกันอยู่ที่ประมาณกี่กล่องฮะ
เฉลี่ยแล้วก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ต่อวันนะครับ
ก็อร่อยนะทำเราก็ไปทานไปสั่งไปอุดหนุนกันบอกต่อๆกันสั่งออเดอร์ช่วยเขาได้อร่อยแล้วของเขาก็ไม่ใช่ว่าไม่มีคุณภาพเกี๊ยวทะลักล้นทะลักจริงๆบะหมี่เขาใช้ได้เลยบะหมี่เขาพี่เป็นคนที่ชอบกินบะหมี่อยู่แล้วมันอร่อยมันกินกันโอเค
ตอนนี้คือคุณพ่อกำลังจะเตรียมทำเส้นสำหรับขายของพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คุณพ่อช่วยสอนวิธีการทำเส้นให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ได้ได้ครับ เราจะแบ่งส่วนผสมเป็นสองส่วนนะครับก็คือเปียกกับแห้ง
ครับ เปียกกับแห้ง
นะครับเราจะมาทำในเรื่องของส่วนผสมของแห้งก่อน ก็คือจะมีหนึ่งเรื่องของตัวแป้งสาลีอเนกประสงค์ทั่วๆไปเบกกิ้งโซดา
โอเค แป้งสาลีอเนกประสงค์ เบกกิ้งโซดา
นะครับ แล้วก็เกลือ
เกลือ ทำไมคุณพ่อถึงเริ่มลองคิดค้นสูตรบะหมี่ของตัวเองครับ
ต้นหลิวเนี่ยเขาชอบทานบะหมี่ด้วยนะครับ
อืม
คือลองหัดทำดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ลองลองฝึกทำดู
น้องต้นหลิวนี่คือลูกสาวคนเล็กถูกต้องไหมฮะ
คนเล็กครับก็เลยเริ่มจากการดู YouTube นะครับ ตอนแรกก็ทำออกมาก็ทิ้งเสียแป้งไปหลายโลครับ
อืม
กว่าจะได้ลงตัวแบบนี้นะครับ
อืมเมื่อก่อนคุณพ่อทำงานอะไรเหรอครับ
ศูนย์นิสสันนะครับ
อ๋อ ศูนย์นิสสัน
ในเรื่องของในงานของศูนย์บริการผู้จัดการศูนย์
อ๋อ เป็นผู้จัดการศูนย์เลย
ครับ
พูดแล้วเราก็ขนลุกนะผมก็ต้องไหวครับเขาไม่ท้อเขาไม่อะไรเขาไม่บ่นไม่อะไรแล้วเขาไม่มีแบบว่าเหนื่อยให้เห็นไม่มีแบบไม่ไหวเว้ยคำพูดอย่างนี้จะไม่มีออกจากปากเขาเขาจะบอกนะว่าสู้ผมสู้อยู่แล้ว
ไม่มีใครที่จะกล้าเด็ดเดี่ยวเท่ากับเขาสองคนนะคนเป็นพ่อเป็นแม่นะคือลูกเขาเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเขาไม่ได้มองว่ารายได้ประจำที่เขาเคยทำกันอยู่เนี่ยจะมีความสำคัญเขาตัดสินใจกระโดดออกมาเลยเพื่อจะมาเลี้ยงลูกของเขาเองเขากล้าทิ้งงานประจำแล้วออกมาขายรายได้หลักร้อยเท่านั้นเองบางวันนะต้องพูดตามตรงบางวันก็ขายไม่ได้นะค้าขายต้องเข้าใจนะยุคเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยเขาได้ต้องมีความเข้มแข็งอยู่ในหัวใจมากเลยที่จะดูแลลูกของเขาทั้งสองคนเนี่ยให้อยู่กับเขาไปได้นานที่สุดนะฮะ
คุณพ่อสอนผมเลยก็ได้ครับว่าเราต้องเริ่มยังไงบ้าง
ใส่หมวก
โอเค
นะครับไม่ให้
สุขอนามัย ผมใส่ถูกไหมฮะ
ถูกครับถูกครับ
โอเค เรื่องสุขอนามัยนี่คือเราใส่หมวกแล้วเราก็ต้องล้างมือแต่
ครับใช่ครับ
บอกไว้ก่อนนะครับ พวกเราล้างมือกันมาแล้วนะฮะ <laughs> โอเค
เรียบร้อยแล้วครับ
เริ่มกันที่แป้งอเนกประสงค์นะครับ
ครับผมใช่ครับ อันนี้ก็ประมาณครึ่งกิโล
ครึ่งกิโล
นะครับ
โอเค ทำขายเนี่ยครับวันหนึ่งประมาณกี่โลครับ
ครับ ก็อยู่ประมาณหนึ่งกิโลถึงหนึ่งกิโลครึ่งครับ
ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กล่องใช่ไหมฮะ
ประมาณนั้นครับ ประมาณนั้นต่อไปก็จะเป็นเกลือ
อืม จะเป็นเกลือ
เกลือนี่ก็อยู่ประมาณสิบกรัมครับ
อัตราส่วนที่เราทำตอนนี้นะครับ เป็นอัตราส่วนสำหรับครึ่งโลใช่ไหมครับโอเค
ใช่ครับ
ครึ่งโลก็คือแป้งห้าร้อย เกลือสิบกรัมแล้วต่อไปก็เป็นเบกกิ้งโซดา
ครับ ใช่ครับผมเป็นเบกกิ้งโซดาครับ
โอเค โอเค แล้วก็ใส่เบกกิ้งโซดาประมาณห้ากรัม
ครับ
ถ
ใช่ครับใช่ครับ
ูกต้องไหมฮะ คุณพ่อใช้เวลาทำนานแค่ไหนครับ
ประมาณสองถึงสองชั่วโมงครึ่งครับ
โอ้โห นานเหมือนกันนะฮะตัวแป้งอันนี้เราผสมแห้งเรียบร้อยแล้วยังไงต่อครับ
ครับ เรียบร้อยแล้วครับครับเขย่าให้มัน เข้ากันนิดนึง
โอเคให้มันเข้ากัน
ครับแล้วก็เอาไปวางรอไว้ที่เครื่อง
โอเค
ก็คือจะมาทำในเรื่องของตัวที่เป็นน้ำของเหลวจะมีน้ำส้มสายชูด้วย
ของเปียก อ่า น้ำส้มสายชูนิดนึงอืม
สามสิบห้ากรัม
สามสิบห้ากรัม
ไข่ไก่เบอร์ประมาณเบอร์สองนะครับ
ครับผมประมาณเบอร์สองได้เลยใช้ไข่ไก่หนึ่งฟองนะครับ
ใช่ครับน้ำเปล่า
ครับผม
นะครับ
ใช้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ใส่ลงไปแล้วรวมให้ได้อยู่ที่สองร้อยยี่สิบห้ากรัม
สองร้อยยี่สิบห้าปกติเวลาคุณพ่อทำเส้นนะครับน้องๆคนไหนที่สามารถมาช่วยได้บ้างไหมครับ
ต้นหลิวอะครับเขาเขาเขาจะมาช่วยก็คือพยายามฝึกน้องต้นหลิวอะครับน้องต้นหลิวเขาจะมีปัญหาเรื่องของพัฒนาการเขาช้ากว่าเขาจะทำอะไรได้สักอย่างเนี่ยผมจะต้องทำซ้ำๆทำซ้ำบ่อยๆเขาก็จะเริ่มรู้แหละจะต้องทำอะไรยังไงยังไงก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ช่วยคุณพ่อทำเส้นเส้นบะหมี่ค่ะ นวดชอบ อร่อยกินบ่อยกินบะหมี่ไหมคะห้าสิบบาทเองค่ะ
ย้อนกลับไปว่าคือถ้ามีน้องริวคนเดียวแล้วเราอะอายุมากขึ้นแล้วถ้าเกิดเราไปก่อนแล้วพี่ริวจะอยู่ยังไงจังหวะคุณหมอเขาก็บอกว่าเออน่าจะมีอีกคนนึงมาช่วยกันดูแลคุณแม่ก็โอเคก็มีน้องคนที่สองพอมีน้องต้นหลิวคลอดออกมาปกติเลยพอสองเดือนปุ๊บน้องหลิวเป็นคุณหมอบอกว่าโอกาสมันเป็นยากโอกาสที่จะเป็นโรคนี้ไม่อยากเชื่อว่าจะเป็นเพราะว่าผู้ชายกับผู้หญิงโครโมโซมคนละตัวกันแต่มันก็เป็น
อยากให้เขาทำให้ได้แล้วในอนาคตเนี่ยครับทำได้ด้วยตัวของเขาเองแล้วก็จะได้อยู่ดูแลพี่ชายเขาพี่ริวเองเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้เกือบจะติดเตียงอะครับเป็นสาเหตุที่ผมยอมลาออกจากงานประจำถึงแม้ว่าเงินเดือนตรงนั้นมันจะค่อนข้างเยอะพอสมควรพอในเรื่องของเวลาแล้วเนี่ยเด็กที่เป็นสภาพแบบนี้ต้องใช้เวลากับเขามากๆเลยระหว่าง
ครับ
งานที่เราชอบ
ครับ
กับคนที่เรารัก เราจะเลือกอะไรเลือกคนที่ผมรักดีกว่าเวลาที่ผมไม่อยู่แล้วเนี่ยเขาสามารถจะต่อยอดไปของเขาเองได้
ครับ
เออครอบครัวนี้ดูดูแลผมว่าเอาใจใส่ลูกดีมากเลยครับถ้าเป็นผมอะเนาะน่าจะดูแลไม่เหมือนพี่เขาได้อะดูแลลูกตลอดทุ่มเทมากเสียสละเยอะมากครับเมื่อก่อนทำแกทำงานโรงงานเนาะโหเงินเดือนก็น่าจะเยอะแล้วแหละทิ้งมาเลยเพื่อจะมาดูแลลูกจะอยู่กับลูกเอาใจใส่ลูกอย่างเงี้ยฮะ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธอขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหา
สนับสนุนโดยบริษัท ซี พี Retailing จำกัด
เสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่ง
ตัวแป้งนี่เราต้องทำไงบ้างครับคุณพ่อ
ก็เดี๋ยวแบ่งแบ่งแป้งนะครับเป็นเป็นก้อนๆเลย
อ่า แบ่งแป้งเป็นก้อนๆเท่ากับว่าไอตัวที่อยู่ในหม้อเมื่อกี้ก็คือจะออกมาเป็นรูปร่างอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ
ครับ ใช่ครับเป็นแบบนี้เลยครับ
แล้วก็อันนี้สำหรับครึ่งกิโลจะได้อยู่ที่ประมาณกี่ก้อนครับถ้าสมมติตัดออกมาแล้ว
สิบสองก้อนต่อก้อนก็จะอยู่น้ำหนักหกสิบเอ็ดกรัม
เป๊ะมากนะครับหกสิบเอ็ดกรัม ผมคุยกับคุณแม่ตอนที่เราเดินเข้าบ้านมา คุณพ่อไปส่งของมาใช่ไหมครับคุณพ่อไปส่งบะหมี่มาปกติแล้วคุณพ่อครับจะรับเป็นออเดอร์อย่างเดียวหรือว่ามีขายที่อื่นบ้างไหมครับ
ครับ ใช่ครับ เป็นออเดอร์แล้วก็เข้าโรงงาน
อืม
นะครับก็คือเป็นตลาดนัดโรงงานเราจะเข้าไปพุธพฤหัสศุกร์สามวัน
ถ้าออกวันอื่นๆเนี่ยก็คือคุณพ่อก็จะเปิดรับออเดอร์ทุกวันเลยไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
โชคดีอย่างหนึ่งก็คือเรามี connection กับทางการนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ชลบุรี มันมีเรื่องของการให้สวัสดิการชุมชน ผมก็เลยขอพื้นที่เขาให้น้องเนี่ยเข้าไปขาย หนึ่ง เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายในการเช่าร้าน สอง ประหยัดเวลาในการเดินทาง สาม เขาก็สามารถไปด้วยกันได้เหมือนเดิม ก็คือไปทั้งครอบครัว เขาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะนะ คือไปไหนเขาไปกัน พ่อแม่เขาไม่อาย คือแววตาทุกคนเขาดูมีความสุขนะ มันทำให้ทุกอย่างมันสวยงาม
แล้วอย่างน้องต้นหลิวอย่างเงี้ยครับคือพอน้องเนี่ยได้เริ่มขายของแล้วน้องรู้สึกมีความเปลี่ยนแปลงบ้างไหมครับว่าน้องนี่ชอบที่จะอยู่กับผู้คนมากขึ้นหรือว่าพูดคุยมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เปลี่ยนไปเยอะครับซึ่งจากแต่ก่อนเนี่ยน้องจะเจอคนแปลกหน้าเนี่ยไม่ค่อยชอบคุยกับคนแปลกหน้าผมพยายามที่จะพาน้องไปไหนมาไหนแล้วให้เขาฝึกอย่างเงี้ยครับเขาก็จะเริ่มคุ้นชินกับคนมากๆแล้วก็แล้วก็เวลามีลูกค้าเขาก็จะยกมือไหว้สวัสดีลูกค้า
ครับ อืม
หรือเวลาที่ส่งบะหมี่ให้ลูกค้าเสร็จปุ๊บเขาก็จะไหว้ขอบคุณลูกค้า
อืม
ลูกสาวมาลูกสาวก็จะเข้ามาสวัสดีพวกพี่ในนี้ ก็คือพ่อมาก็มากับพ่อมาสวัสดีมาหัวเราะมายิ้มแย้มแจ่มใส ก็คือมาพบปะผู้คนภายนอกได้ปกตินะคะเขาเป็นเส้นสดที่ทำเอง นุ่มอะค่ะ เส้นนุ่มช่วยน้องเขาด้วยก็คือลูกสาวอะค่ะเขาจะได้มีรายได้มาเลี้ยงดูครอบครัวค่ะ ก็จะสั่งรวมบางทีอาจจะเป็นอาทิตย์ละครั้ง หรือว่าสองอาทิตย์ครั้งก็จะสั่งรวมๆกัน
หลังจากที่พาน้องออกไปขายของด้วยน้องก็จะแบบพัฒนาการดีมากซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยน้องจะไม่พูดไม่คุยไม่กล้าแสดงออกเลยแต่ตอนนี้พอเจอลูกค้าปุ๊บน้องจะจำลูกค้าได้อันนี้ก็คือเห็นพัฒนาการเลยว่าเออเราคิดถูกที่เราพาน้องออกไปข้างนอกพี่ริวนี่ก็พาไปด้วยพี่ริวก็มีพัฒนาการที่เห็นชัดเลยคือยิ้มร่าเริงมีอยู่แล้วกระแสที่ที่ถามว่าคุณแม่ทำไมต้องเอาน้องออกมาไม่อายเหรอไม่อายค่ะนี่คือลูกของเราเราต้องทำทุกอย่างให้เขามีพัฒนาการ
หนูไปส่งของกับพ่อแม่ไปด้วยค่ะพี่หนูไปด้วยค่ะชอบออกออกไปข้างนอกค่ะ ออกไปช่วยใส่ของด้วยใส่ถุงให้ลูกค้ารับกล่องให้ลูกค้ากล่องห้าสิบ
ในแต่ละกล่องอะครับคุณพ่อมันจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ
คือตัวเส้นนะครับหมูแดง
เส้น หมูแดง
แล้วก็เกี๊ยว
ทั้งหมดนี่คือคุณพ่อทำเองหมดทุกขั้นตอนเลยไหมครับ
ทำเองหมดครับเราจะขายเป็นบะหมี่แห้งเป็นหลักอยู่แล้วเนาะเราก็จะมีตัวตัวน้ำซอสราดบะหมี่ซึ่งน้ำซอสตัวเนี้ยผมได้สูตรมาจากเชฟกิ๊ก
อืม อืม อ๋อ
อ่าเชฟกิ๊กกมลที่เคยแข่งเชฟกระทะเหล็กอะครับ
ครับผม
เป็นเจ้าของร้านเลือดทิพย์วังหิน
อืม
มันทำให้รสชาติมันบะหมี่แห้งมันกลมกล่อมขึ้น
อ่ามันมีรสชาติมากยิ่งขึ้นคือตอนนี้เท่ากับว่าคุณพ่อเนี่ยขายอยู่สองทางใช่ไหมครับก็คือจะเป็น
อ่า ครับ
pre-order แล้วก็ออกขายตามตลาดนัดโรงงานใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
เปิดรับ pre-order อย่างเงี้ยครับคุณพ่อคุณพ่อนี่เปิดรับทางช่องทางไหนบ้างครับ
ครับ หลักๆก็คือจะมีในไลน์กลุ่มตามหมู่บ้าน
ครับ ตามหมู่บ้านต่างๆอืม
นะครับแล้วก็บริษัทอ่าแล้วก็จะมีคนที่ตามเพจของน้องตามเพจของของร้านนี่แหละครับ
อ๋อ
อ่าก็จะมีออเดอร์เข้ามาเขาอยากจะทำบุญวันเกิดเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืมก็คือสามารถสั่งไปเลี้ยงงานบุญงานวันเกิดได้ด้วย
ใช่เขาจะอ่าเขาก็จะออเดอร์มาแล้วผมก็จะดำเนินการทำแล้วก็จัดส่งไปที่บ้านบางปะกงนะครับคนพิการซ้ำซ้อน
ครับ ต่างใช่ไหมฮะ ดีมากๆเลยครับคุณพ่อ
ค่าใช้จ่ายของหลักๆเลยก็คือ บ้านที่เราต้องผ่อน ถามว่าบ้านเนี้ยซื้อตอนที่เรายังทำงานบริษัทกันอยู่ อันนี้มันคือปัจจัยหลักที่เราจะต้องมีให้ลูก อันที่สองก็คือค่าใช้จ่ายของพี่ริว แพมเพิร์สค่าหมอที่จะต้องไปตามนัด ส่วนของต้นหลิวเนี่ยค่ากินของเขาอาหารที่เขากิน เราก็ต้องให้เขาครบ ถ้าน้องไม่แข็งแรงอ่ะน้องก็จะต้องอยู่กลับไปโรงพยาบาลอีกเหมือนเดิม ถามว่าพอไหม คืออาชีพค้าขายอ่ะมันก็ขึ้นขึ้นลงลงอ่ะเนาะ ถ้าอย่างไปขายของเนี้ยกลับมาของไม่หมดเราก็กินบะหมี่เราจะไม่ซื้อ เพราะว่าหนึ่งคือประหยัดแล้วเรามั่นใจว่าเราทำสะอาดปลอดภัย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบ
โอ้โหน่าทานมากๆเลยครับคุณพ่อบะหมี่เส้นสดนะครับโอ้โหเส้นเหนียวนุ่มมาก และนี่นะครับคือบะหมี่หมูแดงสูตรพิเศษของคุณพ่อ
ใช่ครับ ครับ
และนี่ก็คือเกี๊ยวไส้ล้น
ครับผมเน้นแบบใส่ตัวไส้หมูให้เยอะหน่อยครับ
โอ้โห
จะได้ดู
น่าทานมากๆเลยถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตลองชิมเลยนะครับคุณพ่อผมขออนุญาตคลุกให้มันเข้ากันนิดนึงนะครับ
เอาเลยครับเชิญเลยครับ อ่าคลุกนิดนึงครับ
อืม
นุ่มไหม
อร่อยมากเลยคุณพ่อ
ครับ คือตรงนี้มันก็จะเป็นความแตกต่างจากเส้นที่เราซื้อทั่วๆไปนะครับมันจะมีความนุ่มหนึบนะครับและที่สำคัญคือไม่มีสารกันบูด
ครับ อร่อยมากๆผมเนี่ยยังไม่เคยเจอเส้นบะหมี่ที่เป็นในลักษณะนี้มาก่อนเลยนะครับมันมีความเหนียวความนุ่มนะฮะแล้วก็ความหอม
ครับ ครับ ครับครับ ครับ
มันเข้ากันจริง
ลองลองลองทานคู่กับหมูแดงดูจะยิ่งจะยิ่งจะยิ่งเข้ากัน
ๆได้ หืม
โอ้โห
มันอร่อยกว่าเดิม
อร่อยจะพูดไม่ออก <laughs>
อร่อยจนอยากจะทานให้หมดตอนนี้เลยฮะ
ครับเนื้อหมูจะจะไม่กระด้างเนาะมันจะนุ่มๆฉ่ำๆหน่อย
ครับ นุ่มๆฉ่ำๆเดี๋ยวต่อไปผมจะลองเป็นตัวเกี๊ยวแล้วนะครับ
ครับ เชิญเลยครับ
แสงออกปากคุณพ่อ
<laughs>
นุ่มเด้งนะครับของตัวเนื้อด้านในนะฮะ
ครับ
โหตัวไส้มันแล้วพอกินกับซอสหมูแดงมันยิ่งเข้ากันเข้าไปอีกอร่อยมากเลยครับคุณพ่อบะหมี่ทั้งชามนี้นะครับผมยังไม่ได้ปรุงเลยนะฮะห้าสิบบาทนะครับเยอะขนาดนี้นะครับผมและที่สำคัญนะครับเป็นเส้นสดนะครับทำใหม่ทุกวันเดี๋ยวขออีกคำนะครับมัน
ครับ ครับ ครับ
อยากจะอุดหนุนคุณพ่อเนี่ยร้านชื่ออะไรครับ
ครับ ชื่อร้านต้นหลิวบะหมี่สดเกี๊ยวไส้ล้นครับผมไม่มีหน้าร้านเนาะต้องโทรมาแจ้งล่วงหน้าอย่างน้อยๆหนึ่งวันพุธพฤหัสศุกร์เนี้ยต้องเข้าโรงงานเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารเนี่ยครับก็ผมก็จะเปิดเป็น
ได้ครับ อืมเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร
pre-order อย่างเงี้ยครับก็เป็นเบอร์ศูนย์
ได้
แปด ห้า สอง หนึ่ง สอง สอง ห้า หนึ่ง สี่
คุณพ่อนะครับอยู่ชลบุรีนะครับอำเภอเมืองตำบลคลองตำหลุนะครับหรือว่าถ้าใครนะครับอยู่บริเวณนิคมอมตะนครนะครับสามารถติดต่อหาคุณพ่อหนึ่งได้เลยนะครับอร่อยจริงๆครับ คุณพ่อและคุณแม่เนี่ยเคยรู้สึกเสียดายเงินเดือน ห้าหมื่น กว่าบาทบ้างไหมครับที่ยอมทิ้งเงินเดือน ห้าหมื่น กว่าบาทจากงานประจำมาขายบะหมี่ได้เงินวันละหลักร้อยเพื่อมาดูแลลูก
ไม่เสียดายค่ะ ลูกสองคนเนี่ยคือทุกอย่างในร่างกายของเราทั้งเลือดทั้งหัวใจไม่มีเขาสองคนอะเราก็ไปต่อไม่ได้อยู่ดี
ไม่เคยคิดเสียใจที่ทำตรงนี้ขอให้ ลูกๆเนี่ยอยู่อย่างมีความสุขอันนี้ผมเอาเด็กๆสองคนเป็นเป็นตัวตั้งอย่างเดียว
เงินทองก็สำคัญครับแต่ผมคิดว่าไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าลูกๆยังไงก็ผมเป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อกับคุณแม่จริงๆครับผมต้องขอชื่นชมคุณพ่อและคุณแม่มากๆเลยนะครับได้มีการวางแผนไว้ให้น้องๆเรียบร้อยในอนาคตเอาไว้ให้ลูกๆทั้งสองคนมีอาชีพเป็นของตัวเองโหผมนับถือน้ำใจตรงนี้จริงๆครับและสำหรับครอบครัวที่เป็นนักสู้ดีๆแบบนี้นะครับทางรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ขอมอบเงินเป็นกำลังใจสนับสนุนให้กับครอบครัวพลาจินเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาทครับ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญา
และสำหรับใครนะครับที่อยากจะส่งกำลังใจดีๆให้กับครอบครัวของน้องนะครับสามารถส่งมาได้ที่เลขที่บัญชีที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้ได้เลยครับยังไงก็ส่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับเพราะว่าครอบครัวของน้องเนี่ยยังต้องการความช่วยเหลืออีกมากเลยในแต่ละเดือนนะครับมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างที่จะสูงครอบครัวนี้มีเด็กพิเศษถึงสองคนครับ ยังไงก็ส่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับ แต่ถ้าหากคุณผู้ชมท่านไหนนะครับอยากจะส่งมาเป็นข้าวของเครื่องใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งเครื่องดื่มหรือว่าขนมหรือว่าแพมเพิร์สหรือของใช้ต่างๆนะครับสามารถส่งมาได้ที่ตามที่อยู่ที่ขึ้นที่หน้าจอนี้ได้เลยครับและสำหรับใครนะครับที่อยากจะอุดหนุนต้นหลิวบะหมี่สดเกี๊ยวไส้ล้นนะครับสามารถอุดหนุนกันได้เยอะๆนะครับไม่ว่าจะสั่งไปเป็นงานจัดเลี้ยงงานบริษัทหรือว่างานทำบุญหรือว่าสั่งไปแจกเด็กตามสถานที่ต่างๆนะครับสามารถสั่งกันได้เลยตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้ได้เลยครับและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับที่ทำให้เราได้เจอกับครอบครัวนักสู้แบบนี้นะครับต้องขอขอบคุณ ซี พี และ ซี พี Retailing ด้วยครับ และสำหรับใครนะครับที่มีเรื่องราวดีๆหรือเรื่องราวของคนทำมาหากินสู้ชีวิตที่คุณเห็นและอยากจะบอกต่อสามารถเขียนเล่าเรื่องราวของคุณมาได้ที่ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ตู้ปนสิบห้าปนสปากเกร็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองศูนย์หรือเข้าไปเขียนไว้ได้ที่แฟนเพจ Facebook ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox เขียนชื่อที่อยู่และเบอร์โทรติดต่อให้เราด้วยครับและก่อนจากกันในวันนี้นะครับขอฝากข้อคิดไว้หนึ่งข้อครับโลกทั้งใบของลูกๆคือพ่อกับแม่โลกทั้งใบของพ่อแม่ก็คือลูกๆขอเพียงคุณเป็นนักสู้ที่มีอาชีพสุจริตขอเพียงคุณเป็นคนดีของสังคมขอเพียงแค่เขียนมาสำหรับวันนี้ผมกฤษสรกิจและครอบครัวพลาจินขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณน้องริวและต้นหลิวที่เกิดมาให้แม่รัก เกิดมาเป็นดวงใจของพ่อและแม่ เพื่อลูกแล้วพ่อกับแม่ยอมทุกอย่าง ลูกคือดวงใจสิ่งที่พ่อกับแม่ทำก็เพื่อลูกในวันที่ไม่มีพ่อกับแม่แล้ว ขอบคุณ ซี พี และ ซี พี รีเทลลิงค์ และผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตาครอบครัวพลาจิน ชมพูนุชพลาจิน
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหนขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไปจากใจเธอ
สีข้าวฉันสีให้เดี๋ยวฉันไม่เอาค่าแรงขอข้าวไปหุงกินกันแล้วกันขอแล้วกัน
งานอย่างอื่นล่ะที่ป้าไปทำเนี่ย
จะไปทำเต็มเต็มวันน่ะมันไปทำก็เขาไม่ไหวหรอกขาขา
เจ็บขาเก็บของเก่าอยู่แล้วแสดงว่าคุณป้าก็ได้มาทำบ่อย
ถ้ามีพลาสติกมาอย่างเงี้ยถ้ามีเยอะๆก็มา
ได้กิโลละกี่บาทครับ
ก็โลละสองบาท
อุ้ย อย่างนี้รายได้ต่อเดือนเนี่ย
พันหนึ่งนั่นแหละบางทีมันก็ไม่ได้เลยก็มี
พันนึงเนี่ยเดือนนึงเนี่ยมันไม่น่าพอหรอก
ประหยัดอะอย่างไข่สองลูกทำไข่น้ำก็ยังกินได้เป็นวันแล้ว
คุณป้าเคยคิดไหมครับว่าทำไมตัวเองต้องมารับภาระทุกอย่าง
มีกินก็คือกินด้วยกันหิวก็คืออดก็อดด้วยกันก็ยังไงเขาก็เป็นพี่หรือก็เป็นพี่น้องออกมาพ่อแม่เดียวกันก็ดูแลกันไปอย่างเงี้ย